ปล่อยวางจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ในชีวิตของเรามักจะมีเรื่องราวหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่สามารถควบคุมได้ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์จากภายนอกหรือความรู้สึกของคนอื่น สิ่งเหล่านี้มักทำให้เรารู้สึกกังวลหวาดกลัวหรือเครียดอยู่บ่อยครั้งการปล่อยวางจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เป็นหนึ่งในวิธีการที่ช่วยให้เรารู้สึกเป็นอิสระมากขึ้น ทำความเข้าใจว่าอะไรที่เราควบคุมได้และอะไรที่ควบคุมไม่ได้ การรู้จักแยกแยะระหว่างสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้และสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้เป็นก้าวแรกของการปล่อยวางหากสิ่งนั้นเกินกว่าความสามารถหรืออำนาจที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้การพยายามควบคุมมันจะทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจมากขึ้น แต่ถ้าเราหันไปโฟกัสที่สิ่งที่เราควบคุมได้เราจะสามารถใช้พลังและเวลาในการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้มากกว่า ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น การยอมรับความจริงไม่ได้หมายความว่าเราต้องชอบสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เป็นการปล่อยให้สิ่งนั้นมีอยู่ในชีวิตโดยไม่พยายามต่อสู้หรือหนีจากมันการยอมรับเป็นขั้นตอนที่ทำให้เราเห็นความจริงของสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้น และสามารถตอบสนองต่อมันได้อย่างมีสติ การปล่อยวางคือความกล้าหาญไม่ใช่ความอ่อนแอ หลายคนอาจมองว่าการปล่อยวางเป็นการยอมแพ้หรือไม่พยายามแต่จริงๆแล้วการปล่อยวางต้องการความกล้าในการรับมือกับความไม่แน่นอนและความไม่สมบูรณ์ของชีวิตเป็นการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างมั่นคงและเลือกที่จะไม่ปล่อยให้ความกังวลหรือความโกรธควบคุมเรา ฝึกฝนจิตใจให้พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงการปล่อยวางไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ทันทีการฝึกฝนจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากเช่นการฝึกสมาธิหรือการฝึกสติจะช่วยให้เรามีความชัดเจนและสามารถจัดการกับความคิดและอารมณ์ของเราได้ดีขึ้น อยู่กับปัจจุบัน หลายครั้งที่ความกังวลหรือความทุกข์เกิดจากการคิดถึงอนาคตหรือย้อนกลับไปหาความผิดพลาดในอดีตการอยู่กับปัจจุบันเป็นวิธีที่ช่วยให้เรามีความสงบและสามารถรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุปแล้วการปล่อยวางจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้เมื่อเรารู้จักยอมรับและเลือกที่จะไม่ให้สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้มากระทบความสุขของเราเราจะรู้สึกเบาสบายและมีความสุขในชีวิตประจำวันมากขึ้น อย่าลืม ชีวิตนี้สั้นเกินกว่าที่จะใช้เวลาทุกข์ใจในสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้